สวัสดีครับก็มาพบกับน้องโหน่งสายบรรเลงนะครับ ก็วันนี้ก็วันหยุดนะครับ หมายคลองครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น กบยางหวีดแมนดารินนะครับ นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็จะมีสองเบริวนะครับ ทำหน้าที่คล้ายๆเป็นขานะครับ เคาะมานะครับถ้ากอเร็วมันก็จะเคาะเสียงดังหน่อยครับไม่ พอช้ามันก็ตีน้ำมาเบาๆครับฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับ สภาพหมายคลองนะครับไปชมกันดีกว่า อือกัดแล้วครับ โอ้ กัด ไม่อยู่นะครับ เอาใหม่ฮะเอาใหม่ ไม้นี้ต้อง วัดเร็วๆนะครับ เพราะมันไม่เหมือนกับบ่อล้างนะครับ อ๋อ ก็จะระแวงหน่อยนะครับ นี่โอ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย จบข่าวเลย อยู่แล้วครับ มาแล้วตัวแรก เอาจนได้นะครับติดสองขอเลยนะครับ เอาเขี้ยวอย่างเงี้ยครับ สุดยอด แก้วครับ นะครับก็จะเป็นสองใบหลิวนะครับเคาะน้ำมานะ ฮะเคาะมาทำหน้าที่เหมือนขานะครับขาเขียดอย่างเงี้ย ตีน้ำมาเบาๆ ผมก็กอเอกขึ้นฝั่งแล้วเคาะลงมาเบาๆนะครับ เหมือนเขียดกำลังกระโดดลงน้ำแล้วค่อยๆลอยนะครับ สวยงามครับสุดยอด มาแล้วครับ แต้มที่สองครับไม้เดียวเลยนะฮะ กัดเต็มคำเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเป็ดควีนแมนดารินนะครับ เราเชิญโยมากัดสุดยอดเป็นสองใบหลิวนะครับนี่ฮะ เรียกปลาได้ดีมาก ตีลงไปแล้วเคาะ เข้ามาเบาๆนะครับ จะเรียกปลาได้สำหรับปลาที่ชอบ action เบาๆนะครับแต่มีคลื่นหน่อย สุดยอดครับ โดน โดนนะครับทีเนี้ย สองสายครับ อยู่ครับ โอ้ย โอ้ยหลุดอีก เอ้า ไม่หลุดเฉย แต้มที่สามครับ เต็มปากเต็มคำนะครับ หางเขียวอย่างนี้มันกัดสุดยอดครับ นึกว่าจะหลุดไม่หลุดฮะ ตัวที่ ไม่น่าหลุดก็หลุด ปากเขียวเนื้อมันกัดครับ สองใบหลิวนะครับ สองใบหลิวสุดยอดเลย ไงวะ ไม้เดียวเลยครับ เปลี่ยนเป็ดลง ไม้เคียวเลี้ยวมากัดครับสุดยอดเป็ดควีนแมนดารินนะครับสองใบหลิวนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนลงไม้เดียวได้เรื่อง สุดยอด โอ้โห อยู่ปะวะ อยู่แล้วครับแต้มที่สองครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับ ฮะเหยี่ยวน้อยนะครับ กัดปุ๊บรถคันวัด เรียบร้อย สุดยอดครับ ตีล้อริมฝั่งนะครับปลามันหลบอยู่ตามชายฝั่งครับ ใสสวยครับ ปลาเคี่ยวเนี้ยมากันนะครับเหยี่ยวน้อยนะครับ รุ่นเหยี่ยวน้อย สุดยอดครับ ฝากผลงานกับยางสายบรรเลงนะครับ เดี๋ยว เหยี่ยวน้อยนะครับโอ้โหลืมเปิดกล้อง เสียดายมาก ฮะ จุดกัดอยู่ตรงนั้นนะครับ เสียดายไม่ได้ช็อตกัด ก็ขอโทษขออภัยนะครับลืมเปิดกล้องนะครับ เหยี่ยวน้อยครับปลาเคี้ยวยังเลี้ยวมากัด สุดยอดครับเอา เรียบร้อยครับ แต้มสี่ครับ เหยี่ยวน้อย ครับเหยี่ยวน้อยสีเขียว ฝากผลงานคุณยางใส่บรรเลงด้วยนะครับก็ กัดทุกรุ่นครับกัดตีทุกรุ่นครับเนื้อย่างเหนียวทนนะครับ ฝากผลงานกับยางใส่บรรเลงด้วยครับสวัสดีครับครับปิดคลิป วันนี้นะครับก็ทำผลงานแปดแต้มนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเป็ดควีนแมนดารินนะครับช่วงเช้านะครับ ประมาณ เก้าโมงนะครับแล้วก็ ช่วงประมาณบ่ายบ่ายสามโมงครับออกมาอีกทีนะครับก็ได้รวมก็แปดตัวนะครับ ช่วงเช้าจะเป็นเป็ดควีนแมนดารินนะครับแล้วก็ ช่วงเย็นก็จะเป็นเหยี่ยวน้อยนี่ครับ ครับช่วงเช้าก็จะเป็นเหยี่ยวน้อยครับ เหยี่ยวน้อยก็ได้สี่แต้มครับเป็ดควีนแมนดารินก็ได้สี่แต้มนะครับก็ฝากผลงานกบยางใส่บรรเลงนะครับ สวัสดีครับเจอกันทริปหน้า